สวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพธิ์เด้อค่ะ มื้อนี้มาดามเมืองโพธิ์กะมาเยี่ยมทีมงานยูทูบเบอร์นำกันนะคะ และก็สิไปเลี้ยงน้องหมาที่นั่นนำค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าๆ นะคะ เพิ่นสิมาแล้วบ่น้อค่ะพี่น้อง ลุ้นเอาเด้อค่ะ มาดามเมืองโพธิ์กะมาแต่ธุระแล้วก็เลยแวะทักทายทีมงานนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะพี่น้อง มีน้องหมาแถวใดก็จอดนะคะ บางทีก็บ่ได้จอดนะคะ แล้วแต่จังหวะและโอกาสคือกันเนาะค่ะ คนให้ก็มีบ่มากมายเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าใจมักที่จะให้นะคะ รอให้รวยชาตินี้คงเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง ส่ำนี้เฮาก็พอใจในสิ่งที่เฮาเฮ็ดแล้วนะคะ ลางเทื่อก็มีอาหารคนนะคะ ลางเทื่อก็ทั้งอาหารน้องหมานะคะ ร่วมกันค่ะ ลางทีก็คละเคล้ากันไปนะคะ ตามงบประมาณที่เฮามีนะคะ
ทางใดล่ะ มาแล้วบ่เนาะทีมงานนี่ ฮะ ยังบ่มีไผมาเลย จำกันบ่ได้บ่ ฮะ มากินอาหารเม็ดก่อน เดี๋ยวไปหาใบตองฮองให้เพิ่นก่อน ใบตองฮอง พอดีป้อจะอ้ายกันเลยปะ ไปไหนวะ จ้ะ จอ จอ มาน้องมาแล้ว มานี่กินเร็ว มากิน กิน กิน เออ กิน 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 พูดไผพูดมัน อย่าทะเลาะกันอีก นี่ นี่ อย่าทะเลาะกัน นี่ นี่ เห็นมัน กิน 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 กินเร็ว เร็ว เร็ว เอากินกินกินมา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 เฮ้ย่
นี ล่ะ
โอ้ต้องแยกกล่อง ไกลๆซะแล้วมานี่แล้ว ให้น้องเลย มาเร็วเร็วเอา คนย่านตัวใหญ่มันบ่
เออมันยันตัวเนี้ย
มาเร็ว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 มา เร็วเร็วเร็วแห่เล่นหนีจ่อย เอาเอา นี่เท่ให้ก็มากินจะกินน้ำโถย พูดไหนเต็มเลยพูด ใส่ใบตองก็ไปอยู่แล้วนี่ กินเลย คนไปปุ่น เรามาอีกสองตัว
นี่ล่ะไก
เออ มือจ้าตัวนี่บ่กินตัวนี้อยากกินแต่พูนบัดนี้เอ้า
เออตะโปนึกไหน
มักแต่โปเนาะ
เออ
มักแย่งกัน นะเด้อมาดามมือโพนในเทนใส่ใบตองเรียบร้อยบ่อยู่นะคะ ไม่ชอบนะคะชอบเกลือขี้ดิน <laughs> มักเกลือขี้ดิน มาเด้อมาแม่เร็ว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  อะไรตัวเนาะ
เออเออเออ
มาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไปให้คนที่พูด
เอาปได้
ฮะ
อาปอาตัว
โอ้อันนั้นตัว เดี๋ยวจะโปะจะอันสัน กินให้เต็มที่เลยนะคะ แซ่บบอแซ่บบอ เนี่ย เลือกกินเอา ไม่สังเกตว่าถ้าอยู่กลุ่มนี้ปุ๊บ เห็นปุ๊บก็แล่นมากลุ่มนี้ <laughs> เออนะ เอากินให้แซ่บๆ ตัวจะจ่อยหนึ่ง มาดูอันวะ มีไม่มาก มีสำนีแล้ว มาแล้วแล้ว ต้มยังได้เนาะ มาแล้วมาแล้วอย่าเห่าเด้อเห่าอยู่นั่นไม่ได้กินนะ เทไว้นี่ค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็มากิน กินน้ำเย็นๆก่อนนะคะ
จ้า
ไปสมัครจะน้อยก็เบิ้ลตรงตะไม้เยอะแล้วเนาะ
เออน้อยเบิ้ลเออ
เดี๋ยวก็บ้านได้บ้านหลังใหม่แล้ว
ฉันมีผู้สะช่วยกันไว้
เออ
นั่นคือแน่นฮะปะกะ มาไว้ มันก็ไปก็ตามนะนังมัก
เออ
กะหน่วยนั่งมักอีเอียหน่วย
เออ ดูนะ ยิ้มแล้วนี่ ว่าไงคะ
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เร็วๆๆมาสวัสดีค่ะ
หืมอิ่มแล้วบะ
ไว้นะสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะก่อนเด้อ
เร็ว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 
อยากอายนะลุงนะ น่าจะประมาณเกือบใช่แต่แล้วจะเจอนะ
พูดแล้ว
บ้านหลังใหม่บ้านหลังเก่านะคะ บ้านหลังนี้สร้างให้ฟรี โดยนายโพธิแล้วก็คนบ้าเห็ดนะคะยูทูบเบอร์นะคะ โดยผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกท่านและยูทูบเบอร์จิตอาสานะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่เพิ่นอยู่ นะคะ ตอนนี้นะคะ นี่คือบ้านเพิ่นนะคะ ต่อไปก็จะได้บ้านหลังใหม่แล้วนะคะบ้านหลังนี้นะคะที่เขาเฮ็ดให้นะคะผู้ใหญ่ใจดีเนาะ มีสองห้องนอนค่ะทุกคน อันนั้นห้องนึงอันนี้ห้องนึงนะคะเป็นสองห้องนอน โอ้ถือว่าดีนะคะเนี่ย น่าอยู่มากทีเดียวค่ะ ส่วนเพิ่นกันท่านแล้วนะคะกำลังขุดอยู่ค่ะ ห้องน้ำเพิ่นนะคะ อันนี้กับภายใน หลังบ้านเพิ่นนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะที่ เมตตาเพิ่นนะคะ เมตตาไทยบ้านมาดามเมืองโพนะคะ กักอันนั้นใหญ่เนาะคักอยู่
โอ้กะก็บอกเลยตาบ่
จะตุหนึ่งบืนหนึ่งเน่า
โอ้ก็จะดู
ลือละใหญ่
ค่ะ
อะไรค่ะลูก
สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะก่อน
แล้ว
เดี๋ยวยายมีปลาตะโกให้ด้วยนะ เอาไหมไปเอาไหม ปลาตะโกหน้ารถอ่ะนะ ไปเอาไป จัวเห็ดอะไร มาไม่เจอ น้องมาก็อิ่มแล้ว ไอ้อย่ารักของคอย
จะเละจะเละเลยน้อย
น้อยตัวเนาะ อันนี้ยายเอาให้เลย
เอาสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีช่วยๆโอ้ยบาทนี้สวยขนาดบาทนี้เอาไปกินลูก
เออ
<laughs> ไปกันเด้อบาทนี่
ค่ะค่ะ
อยู่ดีไม่แห้งนะคะอ๋อ พูดน่ะยังเหลือหลายอยู่พูดเห็นว่านั่น โอ้ นี่เห็นบ่นี่ หลายอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็เล่มกิน เดี๋ยวเทให้เพิ่นเพิ่มก่อน อันนี้ท้องอันนี้เนาะ ปุ๊ อ้าว หมดโถหัวเลย มา กิน มานี่ เอาลูก เอากิน เออ ท้องบักใหญ่หนึ่ง เอามาเร็วเร็วเร็ว กินเพิ่มเติม ไปใส่อยู่ ใส่อยู่ กินให้อิ่มเลยเนี่ย แยกไผแยกมันอยู่เจอเลยนะ ไปอัดลาดเลยอิ่มแล้วบัดนี้ ไปกันเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อ ขอบคุณหลายๆ คือกันค่ะ บายบายค่ะ รถคู่ใจก็ได้ อ่ะ กินลูกกิน ท้องมันใหญ่เลย จักตูเด้เนาะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปในเด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ